เป็นทุกข์เป็นทุกข์มันจะตายแล้วนะนี่นะแล้วถ้าใครตายนั่งภาวนา10 นาทีนี้หลวงตาบัวจะไปกุศลาให้นะขอให้ได้นำไปปฏิบัติได้กี่นาทีนาทีก็เอาให้อบรมจิตใจให้สงบธรรมก็จะปรากฏขึ้นมาความสงบร่มเย็นก็จะมามีชีวิตอยู่ก็สบายใจตายไปแล้วก็เป็นสุขเป็นสุขนี่หลวงตาบัวมาพูดป้างๆอยู่นี่เอามาจากการภาวนานะฟาดตั้งแต่ยังไม่มืดบางวันนั่งตลอดรุ่งจนกระทั่งก้นแตกเวลาจะหลับจะนอนให้พากันไหว้พระสวดมนต์บ้างนะให้นั่งภาวนาอย่างน้อยบังคับกิเลสมันไว้นะ อย่างกิเลสมันจะลากลงเสื่อลงหมอนเวลาเราจะภาวนาเป็นเวลาที่เหนื่อยมากที่สุดนะเป็นเวลาที่จำเป็นมากที่จะต้องหลับต้องนอนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอยู่นั้นหมดนะบังคับมันไว้ความเหนื่อยยากให้ไปอยู่หมอนก่อนนะ ถ้าอยากนอนก็ไปนอนอยู่ที่หมอนก่อนอยู่ที่เสื่อก่อนเราจะภาวนานั่งภาวนาให้ได้อย่างน้อยประมาณสัก10 นาทีนึกพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆให้มีสติกำกับใจของตนเองอยู่ภายในใจของเราเนี่ย นี่เรียกว่าภาวนาจิตของเราเมื่อได้รับอารมณ์คือธรรม เช่นพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆเป็นต้นเข้าสู่ใจแล้วใจจะมีความสงบเย็นสงบเย็นบางทีแสดงความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาภายในหัวใจของผู้ภาวนานั้นก็ได้ไม่ต้องสงสัยนะหากมีจนได้นั่นแหละถ้าเราทำภาวนาพุทโธพุทโธจะปรากฏความแปลกประหลาดอัศจรรย์จะปรากฏที่ใจของเราด้วยกันถ้าไม่ทำถึงมันตายมันก็ไม่เกิดนะก็มีแต่กิเลสตัณหาเพราะเราสร้างมันทุกวันมันก็เกิดทุกวันพอกพูนทุกวันกอบโกยเอาทุกข์มาเผาหัวเราทุกวันทุกวันนั่นแหละถ้าสร้างธรรมธรรมก็จะปรากฏขึ้นมาความสงบร่มเย็นก็จะมามีชีวิตอยู่ก็สบายใจตายไปแล้วก็เป็นสุขเป็นสุขนี่คนคือคนมีที่พึ่งทางใจ ให้กันภาวนาบ้างนะนี่หลวงตาบัวมาพูดป้างๆอยู่นี่เอามาจากการภาวนานะ ทำตั้งแต่เริ่มตะเกียกตะกายจนทำถึงทำสุดยอดนี่เราออกมาจากการภาวนานะ นั่งภาวนาบางครั้งถ้าพี่น้องทั้งหลายคิดถึงว่านั่งภาวนา10 นาทีมันเหน็ดเหนื่อยไม่ล้ามันจะตายแล้วขอเอาเรื่องของตาบัวให้พี่น้องทั้งหลายฟังบ้างว่า หลวงตานี้นั่งภาวนา ฟาดตั้งแต่ยังไม่มืดบางวันทะลุสว่าง มืดตลอดแจ้งตลอดแจ้ง มานี้ตั้ง9 คืน 10 คืนแต่ไม่ได้นั่งทุก ตลอดรุ่งทุกคืนเว้น2 คืนบ้าง3 คืนบ้างนั่งตลอดรุ่งตลอดรุ่ง จนกระทั่งก้นแตก ต้องขออภัย ก้นแตก ที่แรกก็ออกร้อน คืนแรกๆที่เรานั่งภาวนามันก็ออกร้อน ขั้นนั่งเข้าไปเรื่อยจากออกร้อนมันก็พอง จากพองก็แตกเพราะเรานั่งไม่ถอยจากแตกแล้วก็เลอะเลอะหมดก้นเลย นั่งตั้งแต่ หัวค่ำจนกระทั่งสว่างไม่เปลี่ยนเป็นท่าอื่นท่าใดไม่มีข้อยกเว้น เว้นแต่ครูบาอาจารย์หรือพระเณรเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินภายในวัด ในคืนวันนั้นเราจะลุกออกไปเพื่อรับเหตุการณ์ นอกจากนั้นสำหรับเราเองไม่มีข้อแม้ข้อปีก ย่อยไว้เลยนะเอาว่าเอาปวดหนักให้ออกเลย ปวดเบาออกเลยเวลามันเป็นเด็กมันขี้ใส่ตักแม่เยี่ยวใส่ตักแม่มาเท่าไหร่เอาตักแม่เป็นส้วมเป็นฐานมาเท่าไหร่นี่เวลาใหญ่โตจนกระทั่งเป็นพระ ขี้แตกออกมาใส่ผ้าใส่จีวรนี้แล้วซักฟอกมาได้เอาไปฆ่าเสียมันหนักศาสนา เนี่ยจึงไม่มีข้อแม้เลยเวลานั่งนานๆลงไปนี่มันเจ็บปวดนั่นปวดนี่ไอ้ปวดเยี่ยวหรือว่าไอ้ปวดขี้หรือว่าปัญหาทางออกเข้าใจไหมมันจะตายนี่ไม่ออกเอาทะลักเลยบอกนี่สุดท้ายขี้ก็ไม่เคยแตกเยี่ยวก็ไม่เคยแตกนะเพราะปิดทางไม่หมดบอกว่าเอาเยี่ยวลงนี่เลย มันก็เลยไม่ออกทั้งขี้ทั้งเยี่ยวแต่ตดไม่แน่นักมันออกก็มี เข้าใจเลยเดี๋ยวจะว่าตดเห็นพูดก็พูดบ้างเสียมาด้วยกันตดนั้นอาจตดบ้างเนี่ยไม่ลุกทางนั้นเนี่ยฟาดจนกระทั่งก้นแตกแต่แล้วธรรมที่เกิดขึ้นจากการทำความภาคความเพียรสู้กันอย่างดุดันขนาดนั้นท่านทั้งหลายได้ทราบหรือยังในตะกี้นี้ประกาศแล้วสว่างจ้าครอบโลกธาตุจิตหลุดพ้นแล้วจากกิเลสโดยประการทั้งปวงมาจากการทรมานตนเต็มกำลังความสามารถถึงขนาดก้นแตกก้นแตกเรื่อยมาท้องเสียท้องเสียมาได้50 ปีฟังที่เพราะไม่ฉันจังหันท้องเสียท้องเสียนี่ทุกข์หรือไม่ทุกข์อันเพียงนั่ง10 นาทีเท่านั้นทำไมว่ากลัวเป็นทุกข์เป็นทุกข์มันจะตายแล้วนะนี่นะแล้วถ้าใครตายนั่งภาวนา10 นาทีนี่หลวงตาบัวจะไปกุศลาให้นะ เอา10 นาทีก็เอาละไม่เป็นไรสู้กันจนกระทั่ง10 นาทีแล้วมันตายแล้วหลวงตาบัวจะว่ากุศลาธรรมายานี่ตายได้10 นาทีก็เป็นไม่เป็นไรแล้ว ไปขึ้นสวรรค์ก็แล้วกันได้อยู่นานกว่านี้สวรรค์ชั้นทิพย์นานเนี่ย นี่เตือนให้พี่น้องทั้งหลายเลยหลักใจนะหลักใจเป็นสำคัญหลวงตาบัวเอาตัวมายืนยันพี่น้องทั้งหลายเลย หลักใจของเรานี่เลยโลกธาตุแล้วเหนือโลกธาตุทุกอย่างแล้วคือหลักใจของเราที่ได้ผลจากความภาคเพียรตะเกียกตะกายท่านทั้งหลายไม่ได้ มีความมุ่งหมายขนาดนั้นก็ขอให้เป็นประเภทที่ว่าลูกศิษย์มีครูสอนขอให้แนะนำไปปฏิบัติได้กี่นาทีนาทีก็เอาให้อบรมจิตใจให้สงบ